บริษัทวรชาติกรุ๊ปจำกัดร่วมสนับสนุนเครื่องเชื่อมอาร์กอนและเครื่องเชื่อมไฟฟ้าให้กับวิทยาลัยเทคนิคสัตหีบสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออก เพื่อใช้ในการแข่งขันทักษะวิชาชีพและทักษะวิชาพื้นฐานระดับอาชีวศึกษาชลบุรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อคัดเลือกเป็นตัวแทนอาชีวศึกษาจังหวัดชลบุรีเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาชีพระดับภาคตะวันออกและกรุงเทพมหานคร โดยมีนางสาวสำราญจิตภูมีรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาและฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ เป็นประธานเปิดงานการแข่งขันทักษะวิชาชีพและทักษะวิชาพื้นฐานระดับอาชีวศึกษาชลบุรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในทักษะงานเชื่อมและงานตรวจสอบวัสดุระดับปวช ประเภททีม งานเชื่อมและงานตรวจสอบวัสดุขั้นสูงระดับปวส ประเภททีม ณ วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบ สถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออก นอกจากนี้บริษัทวรชาติกรุ๊ปจำกัดยังได้จัดแสดงการเชื่อมเลเซอร์ภายในงาน พร้อมทั้งให้ผู้เข้าร่วมงานได้ทดลองใช้งานจริง โดยมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำและช่วยเหลืออย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ทางบริษัทวรชาติกรุ๊ปจำกัดยินดีอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านอาชีพและรายได้ได้แก่กำลังแรงงานและผู้ประกอบการ รองรับการขยายตัวของเศรษฐกิจและผลิตช่างเชื่อมให้มีความรู้ทักษะในงานเชื่อมตามมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติและมาตรฐานสากลต่อไป